ครับ ผมรองศาสตราจารย์ดรวรภัทรนะครับ จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็ได้นำนวัตกรรมชักรากลอยกับ หรือว่า Reborn Root Ecosystem กับการให้น้ำแบบ Basin Fertigation นะครับ มาทำที่สวนอลิสาก็ได้ผลดีนะครับ ช่วยแก้ปัญหาต้นทุเรียนให้พ้นจาก <coughs> น้ำเค็มรุกนะครับ แล้วก็ฟื้นต้นที่โทรมจากอิทธิพลน้ำเค็มได้ ด้วยนวัตกรรมอันนี้นะครับ ก็เผยแพร่ไปยังผู้ที่เข้ามารับอบรม แล้วก็ได้ไปทำนะครับที่เบตงนะฮะแล้วก็มีกลุ่มวิถีทุเรียนอร่อยที่อยู่ในนั้นประมาณเกือบเกือบสองร้อยคนก็เข้าอบรม แล้วก็กำลังปฏิบัติแนววิถีนี้อยู่ครับ ตอนนี้ก็ ลองให้ คุณเมธานะครับ ที่ได้นำวิถีนี้ไปใช้อยู่ที่เบตงเป็นยังไงบ้างครับ
ผมเมธากสินุรักษ์ครับสวนทุเรียนอยู่ที่อำเภอเบตงครับ หลังจากได้รับการอบรมกับท่านอาจารย์วรภัทรเนี่ยนะครับ ก็ได้นำความรู้ที่ได้เนี่ยไป ต้นทุเรียนที่สวนเนี่ยก่อนก่อนนำ ความรู้ที่ได้จากอาจารย์ไปทำเนี่ยมีเป็นโรคแล้วก็โทรมมากครับ หลังจากทำไปประมาณ หนึ่งเดือนนะครับต้นก็เริ่มแตกใบใหม่มีความแข็งแรงขึ้นมาครับ
ในกลุ่มวิถีทุเรียนอร่อยเนี่ยนะครับ เกษตรกรที่มารับความรู้นะครับ นวัตกรรมจากอาจารย์เนี่ยนำไปประยุกต์ใช้เนี่ยมีหลายเฟสฮะเฟสที่ได้ผลผลิตแล้วและทุเรียนรสเลิศเนี่ยมีอยู่หลายส่วนเหมือนกันนะครับ ส่วนที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นกลุ่มชาวสวนที่เพิ่งเริ่มไปทำนะครับ งานแรกก็คือฟื้นต้นแล้วก็พ้นจากความเป็นโรคนะครับแล้วถัดไปจะเข้าสู่วิถีอร่อยนะครับทีนี้ในทริปถัดไปเนี่ยที่เราจะจัดเนี่ยก็จะเป็นจัดไปชิมสวนชิมทุเรียนที่สวนที่ผ่านนวัตกรรมนี้ ไประยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับซึ่งจะเกิดขึ้นช่วงกลางเดือนเมษาต้นพฤษภานะครับไล่ไปตาม ระยะเวลาที่ทุเรียนในสวนสวนนั้นได้ใกล้ใกล้แก่นะครับนะครับก็เรียนเชิญนักข่าวนะครับไป ไปร่วมกันนะครับ
ทุเรียนนนท์สุดยอด